นะคะคนนี้อยู่ช่องอะไรค่ะผมตอนนี้เราทำกันคือเอามาเราทำได้นั่นก็ตัวของด้านตัวของทางด้านของไอ้เป็นเนี่ย คือมันเป็นการที่ว่าเราได้ไหม มันเป็นสร้อยเว้ยคือแบบโอ้ my god มากคือมันสวยนะบอกเลย มันเป็นสร้อยหัวใจหรือเปล่าเนี่ยจำไม่ได้ นี่เป็นแบบนี้ พยายามข้ามคาซีไปนะเพราะว่ามันได้แบบ ทุกคนไปอ่านเองได้นะเพราะว่ามันจะนี่ นี่คนได้แล้ว โอ้ my god เดี๋ยวสิ นี่ทุกคนเอ้ยสวยมาก ใส่ดูเลยก็ค่ะใส่ได้บอกว่าวะ ใส่ได้เปล่าอ่ะคืออยากลองใส่แล้วอ่ะ นี่มันสวยจริงนะทุกคนดูดิ นะ นี่ไง นี่มันสั้นมันเยอะที่สวยนะ ปรับสีปรับอะไรหน่อยก็ดี นี่ได้มาทุกคนสวยอ่ะ นี่ เฮ้ยใครกับเจ้าสาวคือสวยมาก เลย สวยอ่ะดูดิ นี่คนประมาณนี้คน แล้วก็ขอบคุณที่สำหรับการรับชมผมตอนนี้ จะได้เป็นเทคเร็วๆเคยยังเหรอ ส่วนวิธีการเอาเดี๋ยวผมมาสอนทีหลังนะ งั้นไปก่อนคนบ๊ายบายคน